ให้ความสำคัญกับบุตรหลานไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงปัญหามีทั้งนั้นนะคะแต่ว่าปัญหานี่มันจะออกไปคนละรูปด้วยรูปแบบตอนนี้ปัญหาที่ครูกังวลก็คือ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเป็น
นักเรียนที่มี
วันเสาร์ที่ทางโรงเรียนบางกอกวิทยานะครับ
บุคลิก ที่ อย่างเป็นผู้ชายแต่ลักษณะด้วยการเลี้ยงดูที่
มีกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ในทุกระดับชั้นนะครับตั้งแต่
อ่อนโยน ลูกก็อยู่ในลักษณะที่นิ่มนวลยิ่งบางทีนิ่มนวลเกินไปมันก็จะระเหย
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงปีที่6 นะครับ
ดังนั้นก็ช่วยกันดูแลเพราะว่า
ฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับที่
ครูแนะนำผู้ปกครองให้ไปเปิด YouTube
ยังไม่มาถึงโรงเรียนนะครับขอให้
คลิปของอาจารย์อาวีอาจารย์อาลีชาและก็อาจารย์
รีบเร่งนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ผู้บริหารอาจารย์กิติมาวงศรนะครับ
อะไรที่เกี่ยวหรือว่า ท่าน
กำลัง
ยุคสมัยท่านนบีลูตจะกลับมาแล้วนะคะดังนั้นเราก็กลัวพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วขนลุก
ชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับนโยบาย เป้าหมายนะครับของโรงเรียนนะครับ
นะก็ช่วยกันดูแลเพราะว่าคือเราไม่สามารถ
ตอนนี้ก็ผู้ปกครองก็ค่อนข้างที่จะ
ห้ามเด็กที่มียีนมาตั้งแต่กำเนิดได้แต่เราสามารถให้ความรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
มากันค่อนข้างเยอะนะ แต่คิดว่าน่ายังจะมายังไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้น
แล้วพ่อแม่ช่วยกันดูแลว่าสิ่งเหล่านี้ทำไม่ได้นะศาสนาไม่ให้แต่กฎหมายให้
เรียนนะครับเรียนผู้ปกครองทุกท่านนะครับให้ สละเวลาตรงนี้นะครับมาประชุมผู้ปกครองนะครับ
ออกกฎหมายกันเรียบร้อยแล้ว สามารถแต่งงานเท่าเทียมได้แต่อิสลามไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องช่วยกันดูแลตรงนี้เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันระบาดเข้ามาในโรงเรียนโดยเฉพาะในกลุ่มชนหรือ
โดยเฉพาะเด็กที่เป็นศิษย์เก่านะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ ผู้ปกครองจะได้พบ ครูประจำชั้นและก็รับผลการเรียนด้วยและฟังคำชี้แจงนะครับของครูประจำชั้น
ในครอบครัวที่จริงๆเด็กไม่ได้มีความผิดนะคะเพียงแต่สิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ยเป็นการทดสอบของอัลเลาะห์จะทดสอบว่าเขามีอีหม่านมีความเข้มแข็งแค่ไหน
อันหนึ่งนะครับ โรงเรียนบางกอกวิทยามูลนิธิเนี่ยจะมีการใช้แอปพลิเคชันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ
ในการที่จะดูแลตัวเองให้รอดพ้นสิ่งนี้แต่นี่เขาทำคนเดียวไม่ได้ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนช่วยเหลือและ
ในการบริหารจัดการ ในหลายๆด้านนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียน
ผู้ปกครอง
ของลูกๆและหลานของเรานะครับเกี่ยวกับการเข้าเรียน
จะต้องมีส่วนร่วมตรงนี้นะคะสามารถแก้ไขได้ ด้วยหลักการอิสลาม
การมาเรียน
ก็ขอให้ผู้ปกครองทุกท่าน
นะครับแล้วก็ผลการเรียนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่
ช่วยกันขอดุอาให้ลูกหลานของเราได้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยจากสิ่งที่มันจะตามมา
ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ขอให้ท่านผู้ปกครองนะครับที่ยังไม่มานะครับให้
สำหรับครูพูดเท่านี้ค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอ
มาประชุมที่โรงเรียนด้วยนะครับ
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จะได้เข้าใจเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับการเข้าเรียน การ เข้าโรงเรียน แล้วก็แจ้งเรื่องของการแจ้งผล การเรียนของลูกๆหลานของเรานะครับ
ยะซากิลลอฮุคอยรอนนะครับ อาจารย์กิติมาวงศรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบางกอกวิทยามูลนิธินะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญ ท่านอาจารย์ไพโรจน์ฤทธิ์หมัดนะครับ ขึ้นพบกับผู้ปกครองนะครับ ท่านเป็นครูในฝ่ายวิชาการนะครับ ขึ้นมาชี้แจงกับท่านผู้ปกครองเกี่ยวกับการดำเนินการในเรื่องของ
เพราะว่าการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้นะครับจะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง
การเรียนการสอนนะครับ และการวัดประเมินผล
ฉะนั้นผู้ปกครองควรทราบนะครับในส่วนของตรงนี้ ตอนนี้ก็ฝ่ายวิชาการนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ฤทธิ์หมัดนะครับก็จะ ขึ้นให้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับแผนการเรียนนะครับ ในฝ่ายของวิชาการ ยังทันนะครับยังทัน ผู้ปกครองต้องมานะครับเพราะว่ามันจะมีการรับผลการเรียนนะครับ ท้ายของการประชุมนี้นะครับ จากครูประจำชั้นนะ
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني
ฮุเซน แล้วก็พูดเกี่ยวกับแอปอะแอปตัวใหม่อะ
يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ใครพูดฮาเรสอ่ะ
ครับก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่
แล้วก็มันจะมีจุดหนึ่งเกี่ยวกับการซื้ออาหารด้วยครับที่ใช้แอป
พระองค์นั้นทรงให้พวกเรานะครับ ได้มีโอกาส
ในการจ่ายนะ
นะครับมาพบปะ กันนะครับในวันนี้ นะครับตาม
ที่ผมทราบมาคร่าวๆนะครับในส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชันที่
ที่เราได้วางไว้ นะครับ สำหรับการประชุมผู้ปกครองนะครับ
จะนำเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการ
ในวันนี้นะครับทางโรงเรียนก็จะ
ของทางเรียนนะครับก็คือจะมีเรื่องของการแจ้งเวลา
ได้แจ้งนะครับ ให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบนะครับเพื่อ
การเข้าเรียน เข้าโรงเรียนของบุตรหลานของเรานะครับแล้วก็จะมีการ
ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในด้าน
แจ้งการเข้าเรียนของแต่ละวิชา
การเรียนนะครับการสอน
รวมไปถึงเรื่องของการซื้ออาหาร
ของโรงเรียนนะครับในส่วนของผมเนี่ยจะเป็นเรื่องวิชาการนะครับ
จ่ายเงินผ่านแอป
ก็จะเกี่ยวกับ
แล้วก็การแจ้งเตือนนะครับการแจ้งผลการเรียน
การเรียน นะครับ วิชาต่างๆนะครับ
การลาของบุตรหลานเรานะครับ
แล้วก็ การสอบการสอบนะครับที่มันเป็น
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองที
ปัญหาให่ญ่นะครับ
ยังไม่มานะครับนะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญขอให้
สำหรับ นักเรียนทั้งหลาย
มาประชุมณวันนี้ด้วยนะครับ
นะครับ สำหรับในปีนี้นะครับ เราก็ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรนะครับ หลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยมีการปรับปรุงมาหลายครั้งแล้วนะครับนะถ้านับได้ก็ประมาณสัก เกือบ10 ครั้งแล้วนะครับนะเพราะว่าเดิมเลยเนี่ยเราใช้หลักสูตร นะครับ อิสลามศึกษา 2538 นะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็น 2541 นะ 46 นะครับ 50 นะครับ 56 นะ 60แล้วก็
ตรงนี้ก็จะเป็นสนาม
65 นะครับ เปลี่ยนกันมาเรื่อยนะครับ
แบดกับสนามตะกร้อนะครับที่
นะ การที่เปลี่ยนเนี่ยนะครับ
ใช้งบประมาณจาก
นะ เราเปลี่ยนเฉพาะ
การจัดงานประจำปีของโรงเรียนนะครับ
ชื่อวิชา
ตอนนี้ก็ดำเนินการไป
นะครับ
น่าจะเยอะแล้วเหลือรอปูนครับเพราะว่าสนามที่เราทำเนี่ยจะเป็น
ส่วนจำนวนคาบนะครับ เราก็ยังเรียนเท่าเดิม
ปูพื้นยางนะครับ
นะครับ เรียนเท่าเดิม
กันกระแทกครับพื้นยางกันกระแทกก็เป็น
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ปรับ
สนามที่ค่อนข้างจะมาตรฐานเลย
การเรียนจาก
อันนี้งบประมาณที่ได้รับจากการจัดงานโรงเรียนครับแล้วก็คือการสนับสนุน
8คาบนะครับเหลือ 7 คาบ นะครับ เนื่องจากว่า
จากผู้ปกครองชุมชนนะครับแล้วก็นักเรียน
หน่วยกิจ ที่โรงเรียนของเด็กเนี่ย
ก็ทำดีแล้วนะครับขออัลเลาะห์
เยอะเกินไปครับ
ตาลานะครับทรง
จนกระทั่งทางกระทรวงเนี่ยเขาเตรียมมาว่า
โปรดปรานนะครับ
โรงเรียนเนี่ย
กับทุกคนนะครับในการช่วยเหลือ
สอนอะไรกันบ้างนะครับถึง
การจัดสร้างสนามตรงนี้นะครับ
หน่วยกิจตั้ง 105 หน่วยกิจนะครับ
แล้วก็จะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือเกี่ยวกับ
ซึ่งเยอะมาก
การติดตั้ง
นะครับ
โทรทัศน์นะครับ
เราก็เลยมีความจำเป็นว่าจะต้อง
ที่ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในทุกห้องทุกชั้นเรียนนะครับ
นะครับยุบหน่วยกิจนะครับแต่ไม่ได้ยุบวิชา
ตอนนี้ก็ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับ ดังนั้น ในมือของท่านผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีโครงสร้าง
ในการกันงบประมาณจัดตรงนี้แต่ว่ายังขาดงบประมาณบางส่วนที่
นะครับ ที่เราแจกให้นะครับเป็นคู่มือวิชาการเนี่ยนะครับจะเป็นโครงสร้างรายวิชานะครับ
จะใช้ในการซื้อ accessory บางตัวนะครับที่ใช้ Connect
นะ ที่ ท่านผู้ปกครองสามารถดูได้ว่าในม .1 เนี่ย
กับโทรทัศน์นะครับ จากมือถือของครูแท็บเล็ตของครูแล้วก็คอมพิวเตอร์ของครู
นะ ในเทอมที่ 1เรียนอะไรนะครับเทอมที่ 2 เรียนอะไรนะครับ
ก็เป็นจำนวนเงินค่อนข้าง ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่า
ม .2 ม .3 ม
เยอะเหมือนกัน
.4 ม .5 ม .6 นะครับนะ
แต่ตรงนี้ทาง
แล้วในม.ปลายเนี่ยก็จะมี
ครูทาง
แยกแผนการเรียนนะครับเป็น3แผน
ทีมงานนะครับก็ คงน่าจะมี
นะครับ แต่ ที่หนึ่งก็คือ
การขอนะแต่เราจะขอในลักษณะการขายนะครับ
แผนศิลป์ภาษาอาหรับนะครับ
นะช่วยซื้อนะครับ
ก็คือ
เดี๋ยวจะมีตัว
ฟองสังเกตว่าจะ
rare item
มีวิชาที่เป็นภาษาอาหรับแล้วก็
ตัว rare item บางอย่างนะครับ
ศาสนาเนี่ยนะครับ
ออกมาแล้วครับแล้วก็ให้พี่น้องนะครับ
นะ ครบถ้วน
ผู้ปกครองชุมชนช่วยสนับสนุน
นะครับครบถ้วนนะครับ
นะช่วยสนับสนุนซื้อช่วยซื้อนะตรงนี้
ส่วนแผนที่สองก็จะเป็นอังกฤษคอมนะครับนะแต่จะมีอังกฤษทั่วไปเนี่ยแทรกขึ้นมาเนื่องจากว่า
สลาม หลบหลบหลบ
ในปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยยังมีแผนการเรียนอังกฤษทั่วไปเนี่ยหลงเหลืออยู่นะครับแต่ในปีนี้ไม่มีแล้วนะครับนะเหลือแค่3แผนนะครับในแผนของอังกฤษคอมเนี่ยก็จะเน้นภาษาอังกฤษแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้นะในระดับมหาลัยในประเทศไทยและก็ต่างประเทศเนี่ย
ผมว่าสนามค่อนข้างจะโอเคนะ พาไปดูก็ได้ เนี่ย
มีการเปิดคณะ
จากงบประมาณ
คอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ
การจัดงานโรงเรียนนะครับที่
นั้นเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน
พี่น้อง นะผู้ปกครอง
นะครับวิชาของเราให้สอดคล้องนะครับ
แล้วก็ชุมชนช่วยกัน สนับสนุนตอนจัดงานโรงเรียนครับ
เนื่องจากมี
มาช่วยซื้อของมาช่วยร่วมงานมาช่วยบริจาค
เด็กของเราศิษย์เก่าเนี่ย ได้เอาวุธ นะใบคะแนนเนี่ยไปยื่นในมหาลัยของรัฐนะครับ
มันก็ยังเหลืออีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องโทรทัศน์นะครับ
ปรากฏว่าในแผน
เรื่อง accessory
อังกฤษคอมเนี่ยนะครับ
เหมือนว่าจะยังขาดงบประมาณอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นบาท
มันขาดวิชา
เดี๋ยวทางทีมงานนะครับทางครูก็จะ
คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ นะครับเขาต้องการ10 หน่วยกิตนะครับแต่ว่า
ช่วยให้ ชุมชนผู้ปกครองศิษย์เก่าช่วยกัน
เดิมอังกฤษของเราเนี่ยมีแค่
ซื้อเพื่อที่จะสนับสนุน
7 หน่วยกิตนะครับ7 หน่วยกิต
การจัดหา accessory นะเกี่ยวของโทรทัศน์หน่อย
ก็เลยมีการมาปรับโครงสร้างใหม่ว่า
น่าจะเป็นแบบพวก rare item ครับ
นักเรียนที่เรียนในสาย
ทำครั้งเดียวครับ
อังกฤษคอมเนี่ยต้องเรียน คณิตเพิ่มอีกนะครับ 1.5 หน่วยกิต ในแต่ละหนึ่งเทอมนะครับ คือให้เกินไว้นะครับโอกาสที่จะไปเข้าเรียนใน ของรัฐเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ ส่วนในต่างประเทศนะครับในต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ได้คำนึงถึงว่า
เดี๋ยวจะมีการปูพื้
เรามีหน่วยกิตเท่าไหร่แต่เขาจะคำนึงถึง
นยางครับ
วิชาที่เราเรียนว่า
ตรงนี้เป็นสนา
นักเรียนของเราเนี่ยที่จบม .6 ไปจะไปเรียนต่อ
มแบดกับสนามตะกร้อแต่เราก็ใช้ในการ
ต่างประเทศในประเทศอาหรับเนี่ยซึ่งปัจจุบันเขาก็เปิดคณะที่เป็นสามัญนะครับอลูมเนี่ยนะครับ
ทำกิจกรรม ให้กับเด็กๆด้วย ทำแล้วก็เลยทำเป็นพื้นยางครับจะได้เซฟเรื่อง
สามัญก็ มีวิศวะ
อันตรายให้กับเด็กๆด้วยครับ
นะครับคอมพิวเตอร์นะครับมีแพทย์นะครับ มีเศรษฐศาสตร์ นะให้เรียนแม้แต่ในประเทศซาอุดิอาระเบียเองนะครับก็มีการเปิดคณะที่ไม่ใช่ศาสนาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็ช่วยๆกันครับ คนละเล็กคนละน้อย ช่วยสนับสนุนกัน
ซึ่งก็ตรงกับนะที่เราได้นะ เปลี่ยนแปลงหลักสูตรของเรานะครับนะส่วนในแผนการที่3คือวิทย์คณิตนะครับ นักเรียนที่เรียนสายวิทย์คณิตเนี่ยก็จะ
แต่หลายคนดูไลฟ์สดอาจจะคิดถึงโรงเรียนนะโดยเฉพาะศิษย์เก่า
เน้นไปทาง วิทยาศาสตร์และ คณิตศาสตร์ ซึ่ง นักเรียนที่จบในสายนี้นะครับ
เข้ามาเที่ยวเข้ามาเยี่ยมคุณครูได้นะครับ
จุดมุ่งหมายเขาก็คือไปทางการแพทย์ นะครับเภสัชนะครับพยาบาลนะ
คิดถึงเหงาเศร้าเข้ามาได้นะ
วิศวะนะครับ พวกนี้นะครับ จะไปทางนั้นมากกว่า
โรงเรียนบางกอกวิทยาหลังนี้ครับไม่เคยทำร้ายใครนะ
แต่ถ้าถามว่า เด็กที่จบสายวิทย์เนี่ย
ไม่เคยเอาเปรียบใครแล้วก็
จะไปเรียนต่อต่างประเทศในประเทศอาหรับ
ไม่เคย ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อใครนะตรงนี้เป็นสถานศึกษานะครับ
ใน คณะ
มีการเรียนการสอน
ศาสนาเนี่ยได้ไหม
ในเรื่องราวของศาสนานะครับแล้วก็สามัญด้วย
ได้นะครับ นะได้เนื่องจากว่าเนื้อหาที่เราให้นักเรียนไปเนี่ย
มันก็จะเป็นที่พึ่งนะครับของเด็กๆของศิษย์เก่าได้
มันครอบคลุมอยู่แล้วนะครับในวิชาด้านศาสนาแล้วก็ภาษาอาหรับเนี่ยนะครับและอย่างหนึ่งนักเรียนที่เรียนในแผนวิทย์คณิตเนี่ย
คนที่จะทำร้ายกันน่าจะเป็น
เป็นนักเรียนที่หัวไวนะครับนะ
มนุษย์ด้วยกันมากกว่า
รับรู้
มันไม่ใช่สถานศึกษาแล้วครับ
การเรียนนะครับบทเรียนได้ง่ายแล้วก็มีความเรียกว่า มีความอดทนนะครับนะอยากมีความรู้นะครับนะ
ก็เดี๋ยวช่วยกันอีกนิดนึงนะครับ ตรงสนามนี่น่าจะอัลฮัมดุลิลละห์ละ
นั้นเนี่ยจึงเหมาะนะครับที่จะไปเรียนต่อนะครับในระดับ
แต่จะมีเรื่องของ
ต่างประเทศเนี่ยนะครับ
การจัด
คณะใดก็ได้
ซื้อเรื่องของ
นะครับนะ
โทรทัศน์
ส่วนในม.ต้นเนี่ยนะครับเราก็จัด
โอเคนะครับ
ให้เรียนตามหลักสูตรที่
ก็เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์นะ
ทางโรงเรียนได้วางไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพื่อ
เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เราแจ้งเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการจัดกิจกรรม
ให้สอดคล้องครับกับ
ของทางโรงเรียนให้กับ
นักเรียนที่จะต่อนะครับไปเรียนใน
ผู้ปกครองชุมชนแล้วก็ศิษย์เก่าได้ทราบนะ
ชั้น ม. ปลายนะครับที่เป็นศาสนานะครับ ถ้านักเรียนไม่ต่อที่โรงเรียนบางกอกนะครับก็สามารถนำนะครับ ความรู้ที่ได้เนี่ยไปเรียนในโรงเรียนสามัญนะครับหรือโรงเรียนศาสนาอื่นๆได้นะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับนะเพราะว่าวิชาที่เราจัดให้เนี่ยสามารถที่จะไปเทียบโอนได้นะครับให้
ครูจะปิดไลฟ์แล้วกล่าวสลามดิกล่าวสลามปิดไลฟ์ที่สองคนเลย
กับโรงเรียนทั่วๆไป นะครับ นะครับนักเรียนที่จบม.3 เนี่ยนะครับถ้า
ดูอ่ะ
ไป เรียนต่อในสายศาสนานะครับอิสลามี
โอเคครับผมสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์